โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อได้มาที่จะตกแต่งลูกๆด้วยอัญมณีแห่งความรู้ แล้วพาลูกกลับบ้านไปกับท่าน ต่อมาท่านก็จะส่งลูกไปสู่อาณาจักรของลูก เพราะฉะนั้นให้คงอยู่ในความสุขอันไม่มีขีดจำกัดนี้ มีความรักต่อพ่อผู้เดียวเท่านั้น คำถามอะไรคือพื้นฐานในการสร้างคุณธรรมของลูกให้แข็งแรง คำตอบเพื่อที่จะทำคุณธรรมของลูกให้แข็งแรง จงทำให้มันหนักแน่นตลอดเวลาภายในตัวลูกเองว่า อะไรก็ตามเกิดขึ้นในวันนี้ดี และมันก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากวงจร อะไรก็ตามที่ได้เกิดขึ้นก็ยังจะเกิดขึ้นเมื่อวงจรที่แล้วด้วยไม่มีอะไรใหม่ สงครามนี้เกิดขึ้นเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว แล้วแน่นอนมันก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง กองฟางนี้จะต้องถูกทำลาย ให้คงรู้สึกตัวถึงละครในหนทางเช่นนี้ตลอดเวลา แล้วคุณธรรมของลูกนั้นก็จะกลับมาแข็งแรงได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้แสดงทุกๆการกระทำในขณะที่อยู่อย่างแม่นยำในความรู้นี้ ให้บริจาคกับผู้ที่มีค่าเท่านั้น อย่าได้มีการให้และเอาเงินใดๆ อยู่กับดวงญาณที่เต็มไปด้วยบาป ให้สะสางบัญชีกรรมในอดีตของลูกด้วยพลังของโยคะ จุดที่สองเพื่อที่จะคงความสุขอันไม่มีขีดจำกัด ให้พูดกับตัวลูกเอง บาบาท่านได้มาที่จะให้สมบัติความสุขอันไม่มีขีดจำกัดกับเรา ท่านกำลังเติมอาภรณ์ของเรา เรานั้นจะกลับไปกับท่าน ไปสู่แผ่นดินแห่งความสงบก่อน แล้วต่อมาไปสู่อาณาจักรของเรา พรขอให้ลูกๆนั้นจงเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลก และเปลี่ยนปัญหาให้เป็นการแก้ไข ฉันนั้นคือผู้ให้คุณประโยชน์โลก ให้สันสกาที่สูงส่งของความรู้สึกที่สูงส่ง หรือความปรารถนาที่สูงส่งเดี๋ยวนี้ปรากฏออกมา เบื้องหน้าสันสกาที่สูงส่งนี้ สันสกาที่จำกัดนั้นจะถูกทำให้จบลงโดยอัตโนมัติ ปัญหานั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นการแก้ไข เดี๋ยวนี้อย่าได้เสียเวลาของลูกในการลบลาแต่ขอให้สันสกาของการอยู่อย่างชนะปรากฏออกมา เดี๋ยวนี้ให้ใช้ทุกสิ่งเพื่อที่จะทำงานรับใช้ แล้วลูกนั้นก็จะได้รับการปลดปล่อยออกจากการต้องตรากตรำ แทนที่จะไปสู่ปัญหา ให้การบริจาค ให้พร และลางร้ายของลูกนั้นก็จะจบลงโดยอัตโนมัติ คติพจน์แทนที่จะพูดถึงความอ่อนแอหรือข้อบกพร่องของใครๆ จงมาเป็นตัวของคุณธรรม และพูดถึงคุณธรรมเท่านั้น อัจฉะ โอมชานติ